นายจิรวุฒิสิงห์โตทองหรือสสเป้า อดีตเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และหัวหน้ากลุ่ม Change ชลบุรีเปิดเผยว่าในการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ขณะนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมหมดแล้วทุกเขตเลือกตั้งทั้ง 42 เขตส่วนการกำเนิดของกลุ่ม Change ชลบุรีนั้นเนื่องจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากมีการโกงการเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจึงได้มีการรวมตัวกันของพรรคการเมืองทั้ง 4 พรรคประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยและอดีตพรรคอนาคต จึงได้เข้าร้องเรียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหลังจากนั้นจึงได้มีแนวความคิดว่าหากรวมทั้ง 4 พรรคการเมืองรวมทั้งผู้ไม่เห็นด้วยเข้ากับกลุ่มบ้านใหม่มาลงสมัครรับเลือกตั้งในกลุ่ม Change ชลบุรีเพื่อต่อสู้ในสนามเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีทำให้หลายคนให้การสนับสนุนและร่วมกันซึ่งก็มีการประชุมไปแล้วหลายครั้งขณะนี้ถือว่าได้มีความพร้อมในทุกเขตเลือกตั้งโดยกลุ่ม Change ชลบุรีจะปฏิบัติตามกติกาของการเลือกตั้งแล้วแต่ประชาชนเป็นผู้เลือกหากกลุ่ม Change ชลบุรีได้มีโอกาสเข้าไปบริหารงานก็จะพัฒนาในเรื่องงบประมาณกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี
นะครับที่มาของ Change เนี่ยกลุ่มเนี่ยเปลี่ยนแปลงชลบุรีเนี่ยเกิดจากการเมืองเลือกตั้งระดับสสคราวที่ผ่านมาในจังหวัดชลบุรีนะครับ ลงตั้งเป้าจะลงอบจชลบุรีในนามอบจครั้งต่อไปนะครับสโลแกนเราก็ Change คือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีที่สุดให้กับชลบุรีนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงเรื่องของ ความเป็นอยู่คือวิถีชีวิต และการศึกษาแล้วก็ เรื่องสาธารณสุขและหลายเรื่องที่เราจะเข้ามาในการศึกษานะครับส่วนเรื่องคุณภาพชีวิตในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราอาจจะใช้น้อยนิดหนึ่งเพราะว่าอบจชลบุรีเราเนี่ยมีงบปี 4,000 ล้านก็จริงนะครับแต่ท้องถิ่นชลบุรีมี 99 ท้องถิ่นตัดอบจ 1 ท้องถิ่นเนี่ยเหลือแค่98เนี่ยมีแค่10ท้องถิ่นเองที่จะไม่ค่อยมีเงินนอกนั้นท้องถิ่นตัวเองเนี่ยใหญ่แล้วก็มีเงินสะสมกันเป็นร้อยๆเพราะนั้นโครงสร้างพื้นฐานควรให้ท้องถิ่นไปดูแลเพราะการที่อบจจะทำอะไรแล้วแต่ในท้องถิ่นพื้นที่เนี่ยก็ต้องขออำนาจการทำงานซึ่งตั้งงบประมาณไปต้องขออนุญาตจากท้องถิ่นเราก็จะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับถนนทางเราอาจจะตัดบทบาทไปบ้างแต่เราจะลงไปดูเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับคุณภาพชีวิตก็เรื่องการศึกษาเรื่องของร่างกายการออกกำลังกายเรื่องหมอเรื่องสุขภาพเนี่ยเราลงไปดูแล้วก็เน้นในเรื่องของศึกษาต้องลงไปช่วยโรงเรียนที่ขาดทุน ศึกษาขาดบุคลากรที่มาสอนที่ดีๆนะครับเป็นจังหวัดชลบุรีเราก็จะลงไปเติมในสิ่งที่ขาดไปมาเนี่ยเราก็นำเสนอกับชาวบ้านโดยให้เรียนรู้ว่าโควิดจะเกิดจากอะไรโควิดนี่เป็นยังไงแล้ววิธีแก้ไขปรับก็ทำตามควบคู่กับทางภาครัฐไปส่วนตัวเราก็ซื้อรถฉีดยาในนามส่วนตัวมาคันหนึ่ง ตรงไหนขอมาเราไปทำให้หมดแล้วโรงเรียนทั้งวัดตลาดไปฉีดพ่นน้ำยาเราก็จาก มลมาศูนย์ควบคุมโรคนะวันครั้งแรกที่เราเอาเข้ามาฉีดเนี่ยเราขอมลภาวะควบคุมโรคเพื่อต้องการดูน้ำยาก็แนะนำเลยว่าน้ำยาตัวเนี้ย มาตรฐานของกรมควบคุมโรคต้องใช้ยานี้ไม่ได้ฉีดทั่วไปน้ำยาอะไรก็ไม่รู้แต่เราซื้ออย่างเนี้ย ลังเป็นหมื่นก็ซื้อจากเขาแล้วมาใช้ฉีดจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็ฉีดยาไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างสะพายแร่งก็ฉีดตามในบ้านนะครับส่วนเรื่อง คนท่านพื้นฐานไอ้การช่วยเบื้องต้นนี่ก็เนี่ยมีข้าวมีน้ำไปแจกให้คนจนด้วยนะครับเพราะช่วงนั้นมันงานก็ออกไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะไรก็ไม่มีตกงานกันหมดก็ไปช่วยระบายไปโซเชียลมาแล้วเด็กรุ่นใหม่มันเกิดแล้วความสนใจทางการเมืองมันสูงขึ้นครับผมก็ฝากตรงนี้ว่าขอให้การเมืองสู้กันแบบยุติธรรมสู้กันแบบใช้นโยบายสู้กับการทำงานเพื่อสังคมมันดีกว่าครับผม